วันนี้เราจะมาทำ
ขนม
กระทงจาก
ขนมปัง
ขนมปังจริงๆแล้วก็ไม่เคยทำนะ
ผมมาแบบนี้ไปเลยได้ไหม
ได้การเอาอะไรปักทุกปัก แค่เลย
แล้วก็เสร็จเลยโอเคพี่
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ก็
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่ง
ดูแลน้องคนนั้นด้วย
เขาตัดดอกไม้กันเลย พยายามเข้าพยายามเข้า
พี่ตองช่วยด้วย
พยายามเข้า
ชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
สุขสันต์วันลอยกระทงครับ
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ